สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ YouTube Channel ตามทางนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนไป Road trip กันที่ถนนลับๆวันนี้นะครับเรา มีนัดกับเพื่อนเราที่วัดป่าที่ลาดยานะครับ ยังไงเดี๋ยว ไปรวมพลกันที่นั่นก่อน แล้วเราจะเดินทางกันต่อไปรับชมภาพบรรยากาศการเดินทางได้เลยนะครับ เอ๊ะสวัสดีท่านผู้ชมยังเป็นทางการเลย
พูดเป็น
<laughs> สวัสดีทุกท่านยังเป็นทางการนะครับ พบกับเราสามคนได้
ไปไหนเนี่ยจะไปไหน
อะไรนะฮะ
จะไปไหนจะไปไหน
วันนี้เราจะพาทุกคนเนี่ยไปถนนที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยไป
นี่ ก็ถูกเลยใครจะไปหมดเลย
ก็ถูกแหละ <coughs> นี่เช็คอินแรกนะครับ จุดรวมพล วัดป่าเลไล ลาดยาจังหวัดกาญ อยู่กับนี่ครับจานโจสุพรรณ นี่ กับ รีเบล500ของเขาแม่ อีกคนหนึ่งครับนี่จานตึง <laughs> นี่กับ GPS Gentleman 200นี่ ส่งผมวันนี้มาแล้วกับ W800 นะครับ ไปครับ เริ่มต้น EP ใช่ป่ะอาจารย์ นี่เมียเที่ยว EP 1เริ่ม
จัดไป
ไปครับทุกคน ไปดูบรรยากาศกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากันที่น้ำตกไทรโยคดีกว่านะครับ ถ้ามาทองผาภูมิทีไรเนี่ย ผมจะแวะร้านนี้ประจำเลย เด็ด
วิ่งวันนี้
เจ้าประจำ
เจ้าสั่งลานตั้ม
ฮะ เป้าหมายแรกของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชมบรรยากาศที่สะพานไม้แขวน วัดหาดงิ้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศกันเลย สวัสดีครับ
ครับไปช่วงของหาดใช่ไหมครับ
จะไปตรงสะพานแขวนตรงนี้พี่
แขวนหาดงิ้ว
ครับ
เคยมาครับ
เคยครับ
เคยครับผมเวลาออกเป็นวันเวนะครับผมก็ตามสบายครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับทุกคนเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสะพานแขวนวัดกันนี้กันดีกว่า การลงต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับมันชันมาก แต่เราต้องตรงไปใช่ไหม ใช่ไหม ตรงไปนะ <laughs> แล้วมันมั่นใจ นี่นี่นี่ วนหัววนหัว <laughs> เหลือแล้วทุกคน นานมากที่ไม่ได้มา จานลงไปข้างล่างกันปะล่ะ เนี่ย มีทางไปข้างล่างไปปะ
ไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่ได้หรอก
ลองปะล่ะ โว้โว้โว้ ตรงนู้นไม่กล้าลงว่ะ หนีดิ <laughs> ตรงนู้นลงไปกลัวขึ้นไม่ได้อ่ะ
ผมยังดูว่า
ฮะ
ยังดูว่า
โว้ จานตั้งดีๆนะ แป๊บนึงแป๊บนึงจานเพิ่งดินมันยุบนะ หาหินดีฟ้า จานเอาหินดีฟ้า นี่นี่ เอาหินลองดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะได้ปะลองดูก่อน ถ้าแข่งก็ได้อยู่ลองดู เอาหินลองดีกว่า นี่นี่นี่จานนี่นี่ นี่จานกดลงไปด้วยน้ำหนักรถได้มันก็กดเอง กันไว้ก่อนกันไว้ก่อนเปิดพลาด ดับเครื่องก่อนก็ได้ อ๋อ นะ ถึงพวกเราจะไม่ใช้เอนดูโรแต่
ลำบากสไตล์
เราก็ลำบากสไตล์อยู่แล้ว
ถ้าเราจะเก่งงั้นลงง่าย
เป็นไงครับพี่ตึง
มันครับ ข้าเข้าไปดึง เกียร์หนึ่งของเขา
โอ้ย เส้นทางลงแล้ว ชมบรรยากาศครับทุกคน นี่ สะพานวัดหาดงิ้ว โคตรสวย อากาศดีนะวันนี้ ผมพาลงมาดูข้างล่าง เย็ดเข้ ได้ว่ะจาน
ไอ้ตึงลองลงมากันนี่ เป็นไงนั่นน่ะ ถ่ายรูปไง
เอารถไปอะ
เออ แข็ง แข่งแล้วตัวเองไม่ลงกัน
นี่เป็นอีกน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์เลยนะครับที่
เบา
ใครๆมาจังหวัดกาญนะก็ต้องมาแวะ กับสะพานไม้ โอ้โหแล้วก็วิว สุด โอ้จบเลยจบเลย <laughs> เดี๋ยวจานโจจะพาลงกันนะครับทุกคน ใช้ ให้คุ้มรถอะ ลมไม่ช่วยยกนะ
ไปล่างไปได้ก็เดินนะ
ใช้ ไปแล้วฮะนี่ ยอด ว้า นุ่มสุพรรณนี่แน่นอนจริง
ไปตรงไหม
แนะนำทุกคนนะครับถ้าใช้รถ ใช้รถทุกประเภท
นี่
นะมาไหนๆก็มาแล้วต้องไปทุกขันนะ
จะเป็นเสียตึ้งหรือว่าจะเป็น อะไรเดี๋ยวค่อยดูกัน
หลายผมมาได้อยู่ โอเคพี่เดี๋ยว พี่ตึงเอาลงไปตรงนี้น้ำนิดนึงแล้วค่อยกลับห้องมาอีกทีนึงถ่ายรูปข้างๆก่อน
เฮ้ยลง ในน้ำเลย
โอเค
ลงในน้ำเลย
กับการแสดง อาจารย์โจ
วันนี้ถ้าไม่โกงเท้าเปียกนะลง
นี่คำพูดเยอะโดดลงไปเลยเป็นพวกว่า <coughs> นี่คือเบื้องหลังนะครับในการจะได้รูปสวยๆมาสักหนึ่งใบ นั่นแหละนั่นแหละได้อยู่ ได้สนับสนุนโดย Legend the Gentleman
บาท โดย ช่างตึง
พบกับอาจารย์ตึงท่าเรือ กับ Legend the Gentleman ของเขา
กับในมาดแมนของหนุ่มฝรั่งเศส
นี่
น้ำมา
เพราะว่าปีนี้ผลไม้อ่ะมันผลผลิตเยอะมากเลย
ร้อยฮะวิธีไบเกอร์ครับ หลบฝนแป๊บ เป็นไงครับอาจารย์วันนี้มันไหม
ที่ไปก็ ตากก้นสิครับ
เอาไว้ติดตามการเดินทางด้านในนะครับผมเชื่อได้เลยว่า เป็นไงไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่เคยไป
มันยศ
ครับ ปกติคนเนี่ยนะครับปกติทุกคนจะวิ่งจน323ใช่ไหมครับ มันจะมีเส้นหนึ่งที่เลียบแม่น้ำแควน้อยไปแล้วไปออกตลาดทองผาภูมิ ผมดูรีวิวพี่ท่านหนึ่งมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นไง
เด็ดแน่นอน
ไปเดินนอนไปครับไปกันต่อครับลุย อีกไม่ไกลแล้วจุดเริ่มต้นเส้นทางลับๆของเราใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ รับไม่รับไม่รู้เราก็ยังไม่รู้
ผมพาไปดูฝั่งนี้ นี่ครับ สะพานแม่น้ำน้อย เดี๋ยวเราจะไปกันทางนู้น เข้าไปนู่นนะครับ เพื่อจะไปเส้นทางที่เรา นัดกันมาวันนี้ กับชาวแก๊ง หนีเมียเที่ยว EP 1ต้องมี EP ต่อไปแน่นอนครับผม
สำหรับคนไม่กลัวเมียแล้วนะ
นี่
ถ้าใครกลัวเมียก็นอนอยู่บ้าน
อะไรนะครับอาจารย์
ถ้าใครกลัวเมียก็นอนอยู่บ้านเชื่อผม
อันนั้นน่ะ ไปครับเดี๋ยวเราไปตรงจุดตชด.อีกทีหนึ่ง เดี๋ยวต้องไปเปิดแมปตรงนั้น แต่ดูภาพบรรยากาศไปก่อน โอ้วันนี้บรรยากาศดีด้วย สวยเลยเนี่ย
คุณมาถึงแล้ว
พี่ครับ ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะไปทางเนี้ยพี่ไปได้ไหม
ไม่รู้ว่า ข้างหน้าเขาทำถนนอยู่หรือเปล่า
อ๋อถ้าเกิดเขาทำถนนนี่คือจะวิ่งไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็หลบได้อยู่
อ๋อหลบได้อยู่แต่ไปได้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเคครับเดี๋ยวจะลองไปดูแต่เส้นนี้ที่ว่าออกทองผาภูมิได้ใช่ไหมพี่
ได้ ครับ ได้ครับ
อ๋อโอเค โอเคครับขอบคุณนะครับ ครับทุกคน ลุย แปลกใหม่สำหรับผมมากไม่เคยมาเลยเส้นนี้ เช็ดเค เฮ้ย นี่ทุกคนจุดชมวิวแรก แจม ว้าว ฝนตกอีกแล้ว ค่อยไปค่อยๆไป โอเคลื่นจริง โอ้ยทางมันแผบเลย เราเน้นตรงร่องรถนะ ลื่นจริงลื่นจริง โอ้โหโอ้โหโอ้ เดี๋ยวไปดูเพื่อนเราก่อน ลงมันได้หรือเปล่า โอ้แต่ลื่นจริง แบบดินหนังหมูเลย มันเป็นเนินชันนะทุกคน ต้องแบบค่อยๆมาเลยอ่ะ กี้รถเรายังแบบ ยังแถเลยดูยางเนี่ย โอ้ ถ้าเกิดฝนตกหนักๆเนี่ย ผมว่า เอาเรื่องยากเอาเรื่อง เป็นไงอาจารย์ลื่นปะ ลื่นเลยอะ
เต็มเลย
ดูพี่ตึงดิ ไหวปะวะ ค่อยๆมาพี่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลง เฮ้ยแต่ลื่นจริง
โอ้โห
ขนาดรถผมยังแบบยังวุบวุบวุบเลยอะขนาดยางใหญ่อะ
ขึ้นเนี่ยอันตราย วางนี้ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเห็นเหมือนไม่ชันนะ
โอ้ยแต่มันลื่นมันอัดแน่นจัด รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
มันเป็นเหมือนดินหนังหมูอะ
ขี่เยอะปิ๊บแล้ว ดูเป้าด้วยดูเป้าด้วยว่าขี่เยอะปิ๊บเปล่า ก็ดูเป้าด้วย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แลด แลด
โอ้เที่ยวอะไรเลย
โอ้โหยากจริง นี่นะที่เขาว่ากันนะลุงเขาบอกใช่ไหม ที่บอกว่าเนี่ยมันจะมีเนินนึงอะเมื่อวานลุงล้มอะ
โอ้โหล้มจริงถ้าขึ้นอันตรายจัดเลยนะขึ้น
โอ้ยไม่ไหวทุกคนไปกันต่อดีกว่า เดี๋ยวไปพักหลบฝนเดี๋ยวที่ ร้านค้าข้างหน้านู้น ไปดูกันต่อทุกคน ฝนก็ลงเรื่อยๆเลย ก็ยันอยู่แล้ว เจอลุงที่เป็นชาวบ้านเนอะเขาบอกข้างหน้ามีร้านค้าเดี๋ยวเรา ไปหลบฝนแล้วก็ต้องเติมน้ำมันสักลิตรหนึ่งแล้ว กันเหนียวไว้ก่อน แต่เส้นนี้นะถ้าใครได้มานะผมบอกเลยนะสวยจริง ดูดิ โอ้โห อ้าวเลนเป็นรอยซะแล้ว เช็ดหน่อย ฝนตกแล้ว โอ้โห มุมตรงนี้ ยังกับอุโมงค์ต้นไม้นะคุณดูดิ นี่มันอุโมงค์ชัดๆอุโมงค์ธรรมชาติ สวยสวยทริปนี้นะผมดูทรงแล้วผมน่าจะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากเลยจริงบอกเลย โอ้ยฝนลงหนักแล้ว ขออนุญาตเก็บกล้องก่อนแล้วกันเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีที่ร้านค้าเลยดีกว่า
ต่อไป
วิวสะพานดาวดึง กับเดอะแก๊งที่ไม่กลัวฝน ว้า ฝนก็ตกมาเรื่อยๆแล้วครับทุกคนวันนี้ แต่วิวโคตรสวยจริง
ถ้าขึ้นวันนี้แย่เลยนะ นี่ ถ้าขึ้นวันนี้ถ้ากลับไปเนี่ยแย่แน่ไอ้เนิน
โอ้ยถ้ากลับไม่กลับนี่เดี๋ยวต้องไปต่อ
ไอ้เนินนั้น
สไตล์เราคือ ให้สุดต้องสุด
สุด
เราต้องสุดโอเคครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวไปกันต่อ
เอาให้สุดออกให้สุด
อะไรนะฮะ
เข้าให้สุดออกให้สุด ไปให้สุดที่ลงยาง
เขาให้สุดออกให้สุด วาซาน
ที่ถ่ายรูปแม่
พักรถกันอีกรอบนะครับวิธีไบเกอร์ เป็นไงฮะอาจารย์
ไม่เปียกกับแป๊ด
เปียกทั้งตัว นี่ครับ ธรรมชาติโหแต่หมู่บ้านนี้ ยอมเลยนี่ผมเข้ามาหลบที่วัด อะไรอาจารย์
วัดใจวะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าวัดอะไร แต่ขอหลบฝนสักครู่ ทีมงานซกกันหมดแล้ว
ชุ่มฉ่ำ
เป็นไงฮะทริปแรก ของจานตึง
สุดยอด
มาไหมฮะ
ทั้งเปียกทั้งแต๊ด
มา
เสียงเงี้ยวเงี้ยวไปเลย
นี่ทุกคนเราเจออีกหนึ่งจุด หลักกิโลเมตรนี่กม.18ดูดิ ดูวิว แต่ว่าตรงไหนสวย
ขึ้นไปหน่อย ที่มันกำลังนั้นนะ
โอ้ ชอบวิวอย่างงี้แฮะ มันแบบมองแล้วไกลสุดลูกหูลูกตาเลยอะ ดีไหมครับ
ดี ฟินฟิน
ฟินอะไรนะฟิน
ฟินฟิน
ฟินไม่ได้สารเสพติด
เออฟิน
อ๋อฟิน
มาดามมาดาม
นี่มาดามก็มา พาเจนทัลแมนมันลำบากแล้ว
โฆษณารีเจนหน่อย
ทุกการเดินทางย่อมได้ประสบการณ์เสมอ
นี
นี่
ขอสักหนึ่งคำคมดีครับ
ไม่มี
ไม่มีด้วย
คิดไม่ทัน
นะครับในส่วนของ จุดหมายสุดท้ายของเราก็คือ บ้านท่าแพซอย 1นั่นเองนะครับ เอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านชม มาครับนี่คือภาพบรรยากาศ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับให้กับพวกเราด้วย จะมี EP ที่2หรือเปล่าทริปหนีเมียเที่ยวเฉพาะกิจนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ จบทริปหนีเมียเที่ยวเย้